สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PITAK ENERGY นะครับระบบผลิตไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายว่าโซล่าเซลล์เนี่ยครับมีกี่แบบแล้วก็ทำงานอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาลู่ทางนะครับในการที่จะลดค่าใช้จ่ายพลังงานลงมาเพราะว่าตอนนี้นะครับ พลังงานไฟฟ้านะครับมีแนวโน้มนะครับที่จะเพิ่ม ค่าไฟนะครับสูงมากยิ่งขึ้นนะครับตามสัดส่วนเพราะมีการบริโภคคือใช้ไฟเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ การที่เราใช้ไฟโดยตรงจาก ทางด้านการไฟฟ้านะครับวิ่งเข้าบ้านเลยนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราเปิดแอร์นะครับมีโหลดไฟในบ้านนะครับหลายจุดไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นนะครับไมโครเวฟเครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ซึ่งอยู่ในห้องนอนแต่ละห้องนะครับซึ่งอากาศมันก็ร้อนขึ้นมากทุกวันนะครับตามฤดูกาลซึ่ง ผลกระทบตรงนี้จะทำให้เกิดการที่ ค่าไฟนะครับกระชากสูงขึ้นเรื่อยแล้วก็ทำให้เราจำเป็นต้องจ่ายค่าไฟสูงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นบิลค่าไฟมันก็สูงมากยิ่งขึ้นด้วยตามอุปกรณ์การใช้งานของเรานะครับตามสิ่งแวดล้อมที่กระทบกับตัวเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับคราวนี้จุดที่เราจะ นำข้อมูลเหล่านี้นะครับมาวิเคราะห์ คือการที่เราต้องอยู่ให้ได้ในภาวะที่เกิดความผันผวนของพลังงานนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีแนวโน้มว่าวิกฤตความขัดแย้งระดับโลกกำลังก่อตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่กระทบนั่นก็คือน้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยเป็นยุทธปัจจัยที่สำคัญมากนะครับซึ่งหากราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น ทุกคนต้องใช้น้ำมันนะครับในการขับเคลื่อนทำสงครามหรือ protect นะครับประเทศของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันมันจะมีมูลค่าราคาสูงขึ้นนะครับซึ่งกระทบโดยตรงกับการผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำตัว ทั้งน้ำมันในเกรดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวแก๊สธรรมชาตินะครับเข้ามาผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งหาก น้ำมันนะครับ มีผลกระทบนั่นหมายความว่าค่าไฟของพี่น้องเนี่ยก็กระทบตามแน่นอนนะครับซึ่งจะทำให้บิลค่าไฟเนี่ยสูงขึ้นนะครับซึ่งความไม่เสถียรตรงนี้นะครับมัน ยากที่เราจะบริหารจัดการได้เพราะมันกระทบจาก ระดับโลกนะครับที่วิ่งเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นบิลค่าไฟที่เรา จะทำได้เนี่ยก็คือต้องบริหารจัดการตัวเองนะครับโดยการที่เราติดตัวระบบพลังงานสำรองเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบโซล่านะครับที่วิ่งเข้ามาเนี่ย ทำพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ ไม่จำกัดอย่างต่อเนื่องนะครับวิ่งเข้ามาทุกวันเนี่ยนะครับนำมาเปลี่ยนเป็น กระแสไฟฟ้าใช้งานในบ้านนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิด ความเสถียรของพลังงานแล้วก็เราสามารถที่จะลดนะครับค่าไฟของเราลงมาได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมระบบโซลาร์เซลล์รองรับวิกฤตพลังงานนะครับเป็นทางเลือกที่เราต้องตระหนักนะครับตรงนี้เราต้อง ทำความเข้าใจว่าความผันผวนของพลังงานนะครับมีผลกระทบกับเราโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าโซลาร์เซลล์นะครับมาจับมือเป็นพันธมิตรกับไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะยอดเยี่ยมเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูนิดนึงว่าเจ้าแผงโซลาร์เซลล์มันทำงานอย่างไรนะครับโดยปกตินะครับแผงโซลาร์เซลล์ได้รับพลังงานกระตุ้นจาก แสงอาทิตย์นะครับก็คือตัวโฟตอนที่วิ่งเข้ามาจากแสงอาทิตย์ที่วิ่งสะท้อนเข้ามาใน ตัวแผงโซลาร์เซลล์เองนะครับซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันมีองค์ประกอบของการ coat ผิวหน้านะครับแล้วก็มีกระจกนะครับพวก cover glass ไว้ด้านบนด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับจะมี conductor คือตัวนำ ประจุ ลบนะครับเป็น metal grid นะครับแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับก็จะมีตัว metal grid เหมือนกันแต่เป็นขั้วบวกนะครับขั้วลบอยู่ด้านบนแล้วก็ขั้วบวกอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีส่วน N-type silicon นะครับเป็นสีฟ้านะครับเป็นตัว buffer อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ P-type silicon อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองอยู่ด้านล่างโดยที่มี PN junction นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวที่ให้กระแสไฟฟ้านะครับวิ่งเข้าไปก็คือตัว conductor นะครับเพราะฉะนั้นขั้วบวกขั้วลบนะครับก็จะเป็น layer อยู่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ โดยที่เจ้าแสงอาทิตย์เนี่ยครับจะเข้าไปกระตุ้นตัว base นะครับ hole กับ free electron เนี่ยให้วิ่งนะครับวิ่งเข้า ตรง จุดที่เป็น current นะครับเข้าสู่ตัวระบบพลังงานในบ้านของเรานะครับซึ่งหากแสงอาทิตย์ไม่มีนะครับมันก็จะไม่เกิด กระบวนการตรงนี้ขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเมฆบังหรือกลางคืนนะครับกระบวนการที่จะทำให้อิเล็กตรอนนะครับวิ่งเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นตอนที่มีแสงอาทิตย์นะครับมากขึ้น ซึ่งหากแสงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้ process ตรงนี้นะครับกระบวนการตรงนี้มันเกิดมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่ายิ่งอากาศ แล้วก็มีแสงอาทิตย์ร้อนจัดนะครับตรงนั้นจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นการ flow ของเจ้าตัวอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะทำงานได้ดีนะครับวิ่งเข้าสู่ตัวระบบ ที่เป็น conductor นะครับ ที่เป็น conductor สีเหลืองๆนะครับ metal grid นะครับทั้งบนล่างเนี่ยได้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นนี่ก็คือกระบวนการทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าวิ่งมาใช้งานในบ้านของเรานะครับ แล้วก็แผงตัวนี้นะครับมันก็จะผลิตตัว ไฟ ออกมานะครับเป็น DC นะครับออกมา ตัว หากพิจารณา เจาะลึกเข้าไปในตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีตัว frame ด้านบนนะครับแล้วก็มี glass คือกระจกนะครับเป็นตัว protect อีกชั้นหนึ่งนะครับมันมี front adhesive film นะครับมีฟิล์มป้องกันตัวโซลาร์เซลล์อยู่นะครับแล้วก็ตัว back adhesive film อยู่ด้านล่างนะครับบนล่างเนี่ยประกบเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมีตัว back sheet อยู่ด้านล่างก็มี junction box อยู่ ที่เป็นขั้นสุดท้ายเป็น base ด้านล่างนะครับ หากนำตัวโซลาร์เซลล์มาติดบน หลังคาของบ้านเรานะครับก็จะเป็นลักษณะการจับยึดนะครับโดยใช้ตัวรางในการที่จะจับยึดนะครับวัสดุจับยึดเนี่ยจะเกี่ยวกับตัวหลังคาของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล็อกกับแผงโซลาร์เซลล์ แล้วแต่ชนิด วิธีการนะครับจำนวนหลัง ความกว้างนะครับของหลังคาของเราที่มีนะครับเพราะฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะติดได้มากน้อยนะครับก็ขึ้นกับว่าพื้นที่รับแดดนะครับหลังคาของเรามี space มากน้อยขนาดไหนนะครับ คราวนี้เรามาดูนิดหนึ่งว่า เจ้าตัวโซลาร์เซลล์นะครับมันมีกี่แบบนะครับโซลาร์เซลล์นะครับแบ่งออกเป็นตัว on-grid นะครับ off-grid แล้วก็ hybrid นะครับ on-grid คืออะไรนะครับ on-grid ก็คือเจ้าโซลาร์เซลล์ที่ ต่อ เข้า สู่ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็แปลงไฟ DC เนี่ยวิ่งเป็น AC เข้ามาในบ้านเรานะครับไปได้ตัวตู้เย็นโทรทัศน์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ไฟของการไฟฟ้าก็จะวิ่งเข้าตัวอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับเป็นภาพด้านขวานะครับ on-grid นะครับ หลังจากนั้นนะครับเจ้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะคำนวณว่าตอนนี้ไฟที่วิ่งเข้ามาจากโซลาร์เซลล์นะครับจะมากกว่าหรือน้อยกว่าของการไฟฟ้านะครับมันก็จะใช้นะครับ ตรงนี้คู่ขนานกันไปนะครับในการที่จะป้อนระบบเข้าสู่บ้านเรานะครับทำให้พลังงานที่ใช้นะครับจากตอนกลางวันเนี่ยครับก็จะมีปริมาณของแสงแดดมากนะครับทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้สูงนี่คือ on-grid นะครับซึ่ง หากปริมาณแผงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน้อยๆนะครับมันก็สามารถที่จะลดค่าไฟในบ้านได้นะครับก็วิ่งตรงเข้าไปเลยในตัวบ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีลักษณะไมโครอินเวอร์เตอร์ติดอยู่บนหลังคาเลยนะครับแล้วก็แปลงเป็นไฟกระแส สลับ 220 โวลต์นะครับเป็น AC ลงมานะครับวิ่งตรงเข้าไปในระบบไฟบ้านนะครับก็จะทำให้ไฟบ้านเนี่ยนะครับมีปริมาณกระแสไฟ จากโซลาร์เซลล์ระดับหนึ่งนะครับโดยที่ พึ่งพาการไฟฟ้าน้อยลงนะครับทำให้ท่านมี บิลค่าไฟเนี่ยนะครับก็น้อยลงเพราะมิเตอร์มันหมุนช้าลงนะครับ ในส่วนของ off-grid ก็คือเหมือนกับบ้านหลังนั้นนะครับไม่มีเสาไฟฟ้าวิ่งเข้าถึงเลยนะครับก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะ นำตัวโซลาร์เซลล์นะครับวิ่งเข้าสู่ตัวอินเวอร์เตอร์เหมือนกันแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านนะครับอาจจะมีการนำแบตเตอรี่มา backup ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่พึ่งพาเสาไฟฟ้าคือกระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยนะครับหาก ตอนกลางคืนแบตเตอรี่เพียงพอนะครับมันก็จะป้อนเข้าระบบของบ้านนะครับแปลงไฟ DC ให้เป็น AC นะครับเลี้ยงระบบภายในบ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณของ ตัวเจ้าแผงโซล่านะครับแล้วก็เจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเพียงพอมากน้อยแค่ไหนสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ คราวนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นก็คือตัวระบบไฮบริดนะครับตัวไฮบริดมันเป็นการผสมผสานนะครับระหว่าง on-grid นะครับ กับ off-grid นะครับก็ ตรงนี้ ไฟที่วิ่งเข้ามาจากการไฟฟ้า นะครับวิ่งเข้าสู่ตัวระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็ชาร์จเข้าลงไปที่แบตเตอรี่เก็บไว้ด้วยนะครับเมื่อแบตเตอรี่นะครับเก็บไฟไว้เนี่ยมันก็สะสมไว้พลังงานไว้ใช้ตอนกลางคืนเนี่ยได้หลังจากที่ไม่มีแสงแล้วนะครับ เราก็แปลงไฟจากแบตเตอรี่จาก DC เป็น AC วิ่งเข้าสู่ระบบนะครับก็ใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับโดยกลางวันเนี่ยมันก็จะ แผงโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถที่จะวิ่งเข้าสู่อินเวอร์เตอร์ ชาร์จเข้าสู่ระบบได้เช่นกันนะครับหรือตรงเข้าไปสู่ตัวอุปกรณ์ก็ได้นะครับขึ้นกับไดอะแกรมที่เราจะวางนะครับคราวนี้ตัวรายละเอียดของ ระบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการลดค่าไฟมากน้อยขนาดไหนและอุปกรณ์ที่ท่านใช้เนี่ยมันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับที่จะเหมาะสมนะครับหากอุปกรณ์นะครับบ้านใหญ่นิดนึงนะครับระบบไฮบริดเนี่ยก็จะเหมาะสมนะครับหากท่านไหนที่มีการใช้ไฟไม่มากเท่าไหร่นะครับก็สามารถใช้ตัวระบบ on-grid นะครับวิ่งเข้าไปเสริมในไฟบ้านที่ใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้ามิเตอร์มันก็จะหมุนช้าลงทำให้ท่านเนี่ยจ่ายไฟได้น้อยลงนะครับส่วน บ้านที่ไม่มีเสาไฟฟ้าเข้าถึงนะครับก็สามารถใช้ระบบ off-grid ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันพึ่งตัวแสงอาทิตย์โดยตรงเลยนะครับแล้วเข้าไปในอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับ คราวนี้ตัวระบบ on-grid เองนะครับ มันต้อง มีการวางระบบนะครับควบคู่ไปกับตัวเสาไฟฟ้าที่มาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตวิ่งเข้ามิเตอร์แล้วอินเวอร์เตอร์นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการวางระบบ โซลาร์พาเนลนะครับตัวอินเวอร์เตอร์แล้วเข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับนี่คือภาพรวม on-grid ให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนระบบ off-grid นะครับมันก็จะวิ่งตรงมาจากตัวแสงแดดเลยนะครับเข้าสู่ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็มีอุปกรณ์ในการที่จะเลี้ยงระบบในบ้านทั้งหมดนะครับหากต้องการจะ backup กลางคืนก็มีแบตเตอรี่ backup ไว้นะครับเพื่อจะชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วใช้งานกลางคืนด้วยนี่คือระบบ off-grid นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับระบบไฮบริดมันก็คือการผสมผสาน2ส่วนเข้าหากันนะครับและนี่ก็คือภาพที่ซูมให้เห็นชัดมากขึ้นว่าระบบไฮบริดนะครับ วางระบบยังไงนะครับก็มีตัวระบบแผงโซล่านะครับอาจจะมีการชาร์จเข้าสู่ตัวรถยนต์นะครับที่ใช้ไฟฟ้านะครับโดยที่มีแบตเตอรี่ backup แล้วก็ตัวหลักก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย ทำหน้าที่เปลี่ยนไฟกระแส ตรงให้เป็นกระแสสลับก็คือ DC สีเขียวนะครับที่วิ่งตรงมาจากตัวโซลาร์พาเนลนะครับ เปลี่ยนให้เป็นไฟกระแสสลับคือ 220 โวลต์ที่ใช้ในบ้านนะครับวิ่งตรงเข้าไปยังอุปกรณ์ทั้งหมดในบ้านนะครับในขณะเดียวกันมันก็ชาร์จ ลงที่แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับDC แบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ back กลับนะครับกลางคืนก็วิ่งเข้าที่อินเวอร์เตอร์เปลี่ยนเป็น 220 อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่กระบวนการทำงานนะครับและสามารถที่จะดู real time ได้จากตัวสมาร์ทโฟนนะครับ และหากเราเจาะลึกเข้าไปในไดอะแกรมนะครับก็จะเห็นว่าตัว PV โมดูลก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับวิ่งเข้าสู่เจ้า DC switch นะครับแล้วโดยมีหัวใจของมันก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการที่กระจาย ตัว power นะครับเข้าเส้นสีแดงนะครับทั้งหมดไปเลี้ยงในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องซักผ้า แล้วก็มีตัวระบบตู้เย็นไฟฟ้าต่างๆนะครับที่อยู่ในบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการเชื่อมระบบ RS485 ในการที่จะ track ระบบสัญญาณว่าตอนนี้อุปกรณ์มันทำงานโอเคไหมมันทำงานฟังก์ชันยังไงอยู่นะครับและมีตัวแบตเตอรี่ 1 แบตเตอรี่ 2 นะครับเป็นแพ็กเกจว่าเราจะใส่มากน้อยนะครับแบตเตอรี่นะครับเชื่อมต่อกับ RS485 เหมือนกันเพื่อที่จะให้ส่งระบบสัญญาณเข้าแอปได้ ว่าตอนนี้เนี่ยไฟมันดึงมาจากไหนยังไงนะครับจากโซล่าไหมหรือมาจากการไฟฟ้า power grid นะครับหรือตอนนี้เนี่ยมัน ใช้ตัวแบตเตอรี่ backup เข้าไปหรือเปล่านะครับพวกนี้ก็จะรู้แบบ real time เข้ามาเลยนะครับ พอติดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือระบบไฮบริดที่ออกมาสวยงามเลยนะครับ อยู่ในบ้านในการที่จะวางระบบนะครับระบบอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับระบบ charger ด้วยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยต้องวางระบบบริหารจัดการ safety ให้ดีนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะครับมันเป็นตัวระบบ power ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหากเราจะเอาแต่เรื่อง ประหยัดถูกอย่างเดียวนะครับท่านจะไปเจอปัญหานะครับเรื่อง safety ตามมานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราแนะนำนะครับให้ เราพิจารณาถึงคุณภาพของอุปกรณ์ด้วยนะครับ เพราะอุปกรณ์พวกนี้มันต้องใช้ระยะยาวนะครับ หากมาตรฐานนั้นสูงเนี่ยนะครับ ท่านจะมีความปลอดภัยสูงในการที่จะใช้งานระบบ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ควรจะมีวิศวกรควบคุม แล้วก็วางระบบอย่างถูกต้องนะครับ และตัวระบบ Solar Panel Installation นะครับ มันจะมีการวางระบบ โซล่าเนี่ย สองชนิดหลักๆ ชนิดที่ 1 ก็คือการวางแบบ string solar panel นะครับ string ก็คือตัวเอา solar panel เนี่ยมาซีรีส์หรือ มาขนานหรืออนุกรมนะครับ แล้วแต่ว่ากำลังที่เราต้องการมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งไฟที่ออกมาเนี่ยเป็น DC DC ตัวนี้จะวิ่งเข้าสู่อินเวอร์เตอร์แล้วแปลงเป็น AC เข้าบ้านเห็นไหมครับ AC ก็ไฟกระแสสลับ 220 โวลต์นะครับ มันวิ่งมาเป็น direct current คือ DC วิ่งเข้ามานะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะ independent คืออิสระกันเลยแต่ละแผงเลยนะครับ โดยใช้ตัว micro inverter เนี่ยคุมแต่ละแผงเลย จะรู้เลยว่าแต่ละแผงเนี่ยตอนนี้มีปัญหาไหม หรือผลิตไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหน ซึ่ง micro inverter จะแปลงจากแผงบนหลังคาเนี่ยให้เป็น AC วิ่งเข้าบ้านเลยโอเคนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างตัว ที่รวมเป็นตัวอินเวอร์เตอร์แบบ string นะครับ แล้วก็แบบ micro inverter นะครับแต่ละตัวนะครับเป็นอิสระต่อการเชื่อมเข้าเป็น AC เข้ามานะครับ นี่ก็คือตัว micro inverter นะครับที่ติดตั้งบนหลังคา จะเห็นว่าการปลั๊กเข้าสู่ตัวโซลาร์เซลล์แต่ละแบบแต่ละแผงนะครับ ก็แยกเป็นอิสระกันนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ 220 โวลต์เนี่ยวิ่งเข้าบ้านนะครับไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เลยตรงเลยนะครับ หากเป็นฟาร์มนะครับ เราต้องวางตัวระบบแผงโซลาร์เซลล์ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ทางด้าน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ บ้านที่มีอุปกรณ์ต่างๆ หรือเป็นฟาร์มเป็นปศุสัตว์ หรือมีการใช้งานนะครับในหน่วยงานส่วน sector อื่นๆนะครับ ให้ พอเหมาะกันนะครับ โดยที่เราต้องคำนวณจาก load ตรงนั้นก่อนว่าเท่าไหร่ แล้วก็เชื่อมต่อมายังตัวระบบแผงโซล่านะครับ ซึ่งก็เราวางระบบตรงนี้นะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เชื่อมต่อกับระบบได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมระบบโซลาร์เซลล์นะครับรองรับวิกฤตพลังงานเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีการ Impact เรื่องน้ำมันนะครับ มารวดเร็วขนาดไหน แต่ตอนนี้ราคาพลังงานเนี่ยนะครับพุ่งสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอุณหภูมิของหน้าร้อนจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอุณหภูมิมันก็เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนต้องการที่จะ ใช้ระบบแอร์นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะคลายร้อนในตัวบ้านลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันต้องใช้พลังงานในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องติดระบบโซล่าเซลล์นะครับ อย่างน้อยรองรับตัวบ้านของเราให้ได้นะครับ ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับPITAK ENERGY นะครับสามารถที่จะคำนวณวางรายละเอียดในการที่จะติดตั้งระบบให้ท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ contact ติดต่อเข้ามานะครับที่ line@ PITAK ENERGY นะครับเราจะ consult นะครับแล้วก็แนะนำวิธีการให้เหมาะสมกับบ้านของท่านนะครับแล้วก็ดู budget ของท่านว่าเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนยังไงในการที่จะติดนะครับสเกลไหนนะครับจะเป็นลักษณะ on-grid นะครับโดยตรง เข้าไปลดพลังงานนะครับเพื่อลดพลังงานไหมหรือว่าจะเป็นไฮบริดมีแบตเตอรี่สำรองในการที่จะใช้งานกลางคืนด้วยนะครับซึ่ง cost มันก็จะขยับขึ้นมานะครับเพราะมีระบบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับแล้วก็ระบบ off-grid หากท่านยังไม่มีไฟฟ้าวิ่งเข้ามาที่บ้านนะครับอยู่ในสวนหรืออยู่ใน นา ที่นาที่สวนต่างๆนะครับมันก็สามารถที่จะใช้ระบบโซล่าวิ่งตรงเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถ backup ด้วยแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะครับก็สามารถที่จะวางแผงโซล่าเซลล์นะครับในมุมองศาที่เหมาะสมให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ line@ PITAK ENERGY นะครับครับวันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับและนี่คือข้อมูลดีๆนะครับของ PITAK ENERGY ในการที่จะทำให้เรานะครับ สำรองพลังงานไว้ในยามจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆนะครับต่อไปนะครับพลังงานนะครับมันก็จะมีความต้องการสูงมากขึ้นและพุ่งสูงมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์แบ่งปันนะครับเราจะมีสาระดีๆในการที่จะติดตั้งตัวระบบโซล่านะครับแล้วทำให้ท่านประหยัดพลังงานประหยัดเงินในกระเป๋าท่านมากยิ่งขึ้นครับ